สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอในครั้งนี้เราจะมาสอนการติดตั้ง MySQL Workbench กันครับ ก็อันดับแรกให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมครับ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ มันก็จะขึ้นตัวเวอร์ชันล่าสุดที่ปัจจุบันมีการออกมานะครับ ในการดาวน์โหลดก็ให้เรากดดาวน์โหลดข้างล่างได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะมีให้เราล็อกอินหรือว่าสมัครสมาชิกครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็กด no thanks แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ โอเคครับ ก็จะขึ้นดาวน์โหลด ในส่วนนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราเข้ามาดูไฟล์ดาวน์โหลดครับ และให้และให้เราทำการเปิดขึ้นมาครับ ก็กด next ได้เลยครับ อันนี้ก็เลือกที่อยู่ไฟล์นะครับ ว่าจะให้ไปติดตั้งที่ไหน อันนี้ก็กด next ไปได้เลยครับ แล้วก็กด install ครับผม ก็รอจนกว่าจะโหลดเสร็จนะครับ โอเคครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องให้ติ๊กครับ ว่าให้เปิดโปรแกรมเลยหรือเปล่า แล้วก็ติ๊กครับ เพื่อจะมาเช็คความถูกต้องของโปรแกรมครับผม เสร็จแล้วก็กด finish ครับ โอเคครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ